สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังพี่ปิงปองในช่อง Angel Guide Channel by พี่หมอปิงปองนะคะ ค่ะ วันนี้เราก็ไม่มีหัวข้อเรื่องในการดูไพ่นะคะ แต่จะให้ไพ่ แต่จะให้พี่ไพ่เล่าเรื่องนะคะว่า ในอีกเจ็ดวันนับจากนี้จะมีเหตุการณ์อะไรขึ้นกับเราบ้างนะคะ ค่ะ ก็ตั้งสมาธินะคะ มองมาที่ไพ่เช่นเดิมนะคะ ระหว่างที่พี่ปองสับไพ่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่สามใบนะคะ เพื่อที่จะดูว่าตัวตนของผู้ที่ผ่านมาดูไพ่ครั้งนี้เป็นใครนะคะ และสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเราภายในอีกเจ็ดวันนับจากนี้คืออะไรนะคะ และมีคำแนะนำอะไรบ้างนะคะสำหรับเจ็ดวันนับจากวันนี้เป็นต้นไปนะคะ จะมีเรื่องราวเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้บ้างนะคะ ค่ะ ก่อนอื่นพี่ปิงปองขอขออนุญาตครูครูบาอาจารย์ของทุกๆท่านที่เลื่อนผ่านเข้ามารับชมรับฟังคลิปของพี่หมอปิงปองนะคะ ในวันนี้นะคะ ขอจงช่วยให้คำแนะนำช่วยบอกถึงเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นค่ะ พี่ปิงปองจะเปิดไพ่สามใบนะคะ พี่ปิงปองจะเปิดไพ่สามใบนะคะ ใบแรกนะคะ ห้าเหรียญค่ะ ใบที่สองนะคะ The Hierophant ค่ะ และใบที่สามนะคะ Queen of Swords ค่ะ ค่ะ แล้วก็ใต้สำรับนะคะ ซึ่งจะเป็นคำแนะนำทั้งหมดนะคะ Eight of Pentacles ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังคำแนะนำจากไพ่กันนะคะ ค่ะ สำหรับคำทำนายวันนี้นะคะ ช่วงนี้คุณจะพบเจอกับปัญหาเรื่องการเงินนะคะ แล้วก็ความอึดอัดในที่ทำงานนะคะ แต่ทุกอย่างจะค่อยๆผ่านไปด้วยดีนะคะ เพียงแต่คุณมีความอดทนนะคะ แล้วก็หาเวลาพักผ่อนบ้าง ในที่สุดนะคะ คุณก็จะได้พบเจอกับโอกาสดีๆในอนาคตค่ะ
If you believe you can move the highest mountains, cross the greatest oceans, walk the Cross the water, the water. Believe you can move the highest mountains, cross the greatest oceans, walk across the water. If you believe.